สวัสดีครับยินดีต้อนรับแฟนๆเข้าสู่ช่อง YouTube ตึ้งตระกูลมวย Channel อยู่กับผมภาพและเสียงบรรยายโดยบางยามวลมาด คู่รองของรายการมวยมันวันศุกร์ประจำวันศุกร์ที่ 7 ตุลาคม 2565 เวทีมวยนานาชาติรังสิตครับน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับ เป็นการชกกันระหว่าง เพชรน้ำหนึ่งไฟเตอร์มวยไทยครับ126 122 ปอนด์กางเกงสีแดงครับขออภัยครับ ส่วนคู่ชกของเขาครับนักมวยทางด้านมุมน้ำเงินครับ เห็นข้างหน้ามองข้างๆดูข้างหลังก็ไม่ต้องเอ่ยชื่อครับ เขาก็คือสถานฟ้าเสริมพรวิวัฒน์หรือว่าสถานฟ้าอีมิเนนแอร์ แต่ว่าวันนี้มาเปลี่ยนสีซื่อใหม่เป็นสถานฟ้าวออุราชาไฟแรกของเขาครับ122 ปอนด์เท่ากันครับเป็นฝ่ายน้ำเงิน เดิมทีคู่รองของรายการครับจะเป็นพีรพัฒน์มวยเด็ด789กับชัดชัยดาวรันสารคามครับพีรพัฒน์มวยเด็ด789ป่วยครับเลยต้องยกออกไปครับเอาคู่นี้มาเสริมแทนครับ รู้ตัวเมื่อช่วงเช้านี้ครับ แต่ว่ามีโปรแกรมล่วงหน้าอยู่แล้วครับอาทิตย์หน้า ไปดูฟอร์มหลังของมุมแดงครับเพชรน้ำหนึ่งไฟเตอร์มวยไทย ฟอร์มหลังนี่สวยสดงดงามเหลือเกินครับ3ไฟที่ผ่านมายังไม่ครบยกครับ ชนะคู่ต่อสู้ทั้ง3ไฟ มีน็อกยก2สุรินทร์สสปกร หลังจากนั้นก็มาน็อกยก4เพชรฉายแสงเพชรเจริญวิทย์ ล่าสุดก็ยังคงโชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องครับน็อกยก3เพชรฉายแสงเพชรเจริญวิทย์ย้ำแค้นอีกครั้ง ขณะที่นักชกจอมเก่าครับ สถานฟ้าวออุรชาครับ กระดูกประสบการณ์การผ่านมวยนี่ไม่ต้องพูดถึงครับแต่ว่า สภาพร่างกายช่วงหลังครับอย่างที่ทุกคนทราบครับ วัย35เข้า36ปีแล้วครับ ฟอร์มหลังยังชนะใครไม่ได้ครับสำหรับสถานฟ้า มีแพ้เข็มเพชรวอภัยอนันต์แพ้ชาละวันหยกขาวแสนชัยมวยไทยยิม ล่าสุดก็ยังแจ้งเกิดไม่ได้ครับแพ้ชาละวันหยกขาวมวยไทยยิมอีกครั้งครับนี่คือผลงานในอดีตที่ผ่านมาของทั้งคู่ ความได้เปรียบก่อนชกอยู่ที่ เพชรน้ำหนึ่งก็ได้เปรียบอยู่10-9บนเวทียกที่2ครับ ดูว่าความเก๋าความสด ใครจะบทเอาชนะไปได้ครับ เพชรน้ำหนึ่งนี่ได้ทั้งอายุแล้วครับ หนุ่มสดกว่าแล้วก็รูปร่างผู้ชกนี่ใหญ่กว่าพอสมควรครับ แต่ที่เสียเปรียบก็คือกระดูกการผ่านมวยครับเรื่องประสบการณ์บนเวที แข้งซ้ายของสถานฟ้าครับขวาขึ้นบนของเพชรน้ำหนึ่ง เอาครับถ้าเดินช้าเดินห่างนี่มี โอกาสเข้าล่องแข้งได้ครับหมดยกที่2กันพักให้น้ำก่อนครับ บนที่ยกที่3ครับ พอจบยกที่3ความละเอียดเหลืออยู่ที่เสมอแดงครับ มาดูว่า3ยกที่เหลือต่อจากนี้ครับเพชรน้ำหนึ่ง จะเอาชนะนักชกรุ่นพี่อย่างสถานฟ้าในรูปแบบไหนครับหรือว่าเป็นสถานฟ้าครับที่อาศัยความเก่าดับซ่านักชกรุ่นน้องอย่างเพชรน้ำหนึ่งครับ พยายามขยับเดินเปิดเกมเข้าหาเร็วขึ้นนะครับทางด้านเพชรน้ำหนึ่ง เบียดเข้าไปหมัดหน้ากระแทก ยัดเข่าซ้ายมาครับ สับขาเจาะยาง พยายามจะเบียดชนเข้าไปซ้ายเตะขาล่าง เนี่ยหมัดหน้ากระแทกไว้ครับนักชกรุ่นพี่ แล้วก็ถีบซ้ายเบรกไว้ ขวายาวๆครับเสียบเข่าขวา ประกบในครับดูความใหญ่ของเพชรน้ำหนึ่งครับ ดูการจับในของเพชรน้ำหนึ่งครับเหนียวแน่นเหลือเกินครับแต่ว่า อย่าเดินเพลินครับเดินเพลินนี่มีโอกาสจูบหมัดจูบศอกของสถานฟ้าได้ครับ เนี่ยขยับโยกเข้าไปครับเพชรน้ำหนึ่ง มีลูกถีบหน้าคอยนำทางเข้าไปครับศอกขวาครับนี่ครับ อย่างที่ผมบอกครับศอกขวาของสถานฟ้าครับ พร้อมที่จะปิดบัญชีแล้วก็ จบเกมได้ทุกวินาทีครับทั้งหมัดขวาศอกซ้ายแล้วก็ศอกขวาของสถานฟ้า นี่บิดกระตุกแล้วดึงครับโอ้โห เก๋าจริงๆครับนายกจากอำเภอพายุจังหวัดศรีสะเกษครับสำหรับสถานฟ้า อุ้ยศอกซ้าย จับในได้ตีได้ไหมครับเพชรน้ำหนึ่ง พยายามจะกดแขนไล่แขนมาเด้งเข่าขวามาครับสถานฟ้า จับในได้ก็จริงครับแต่ว่ายังตีไม่ถนัดครับเพชรน้ำหนึ่ง ยังคงเดินต่อเนื่องครับถีบซ้ายเบรกไว้แข้งขวามาติดบังอุ้ย หมัดขวาแลกกับเข่าคนละทีครับแต่ว่ายังโดนไม่จังทั้งคู่ครับดูครับจับในได้ยัดเข่าซ้าย สกรูมาเสียบเข่าขวา นี่ยัดเข่าขวาอัดเข้าไปครับเพชรน้ำหนึ่ง นี่ครับดอกแล้วเด้งเข่าขวาครับเพชรน้ำหนึ่งครับ สถานฟ้าพยายามจะหนีวงในนะครับโอ้ยแต่ว่าดูยัดแต่ละดอกของเพชรน้ำหนึ่งครับ พยายามจะสู้ด้วยศอกครับสถานฟ้า หมดยกที่3ครับให้น้ำก่อนครับ ตามต่อบนในยกที่4ครับพอจะยกที่4ความได้เปรียบ ยังคงอยู่ที่มุมแดงครับได้เปรียบ3-2ครับ มาดูครับว่ายกนี้ครับเกมจะจบในรูปแบบไหนครับสถานฟ้า จะพลิกเกมพลิกสถานการณ์ได้หรือไม่ครับ นี่ครับซ้ายยาวๆของสถานฟ้าครับ ดูครับรวบใต้ปีกดันเข้าเชือก นี่แล้วก็เหน็บไปเรื่อยครับสถานฟ้า กินเหลี่ยมกินทรงไปครับมาดูว่าเพชรน้ำหนึ่งครับ อาศัยความใหญ่ความยาวเดินชนได้หรือไม่ครับโอ้ยบิดลูกนี้ ศอกขวาปักเข้าไปครับไล่แขนกดแขนไว้ครับ เนี่ยพยายามจะรวบใต้ปีกครับ พยายามจะเดินต่อเนื่องครับทางด้าน เพชรน้ำหนึ่งครับดูครับเสียบเข่าขวา พยายามจะกดแขนไล่แขนแต่ว่าสถานฟ้ารวบใต้ปีก ไม่ยอมให้ขึ้นคอแล้วครับขยมเด้งเข่าขวาอัดเข้าไปเด้งเข่าซ้ายครับ นี่ครับทีมงานสั่งให้มีหมัดเสริมเข้าไปครับสถานฟ้า นี่ต่อยหมัด 1-2 ครับ เพชรน้ำหนึ่งก็ยังไม่หยุดเดินครับ ถือว่าต่อยถูกทรงครับถ้าอยู่วงนอกนี่มีโอกาสโดนหมัดโดนแข้งของสถานฟ้าได้ครับ โอ้บิดกระตุกตรงลูกนี้ครับบรรยากาศบนล็อกนี่เจียวจ้าวเลยครับสำหรับสถานฟ้าครับ ต่อยขวาลำตัวลวงซ้ายครับโอ้หมัดขวา โอ้โหบรรยากาศดีเหลือเกินครับสถานฟ้า บนทางด้านมุมน้ำเงิน โอ้ยเกี่ยวได้แล้วบวกศอกครับรวบใต้ปีกอีกแล้วครับ ตีได้ไหมครับหมุน นี่ครับเด้งเข่าขวาอัดเข้าไปครับโอ้โห ยังคงเดินต่อเนื่องครับเพชรน้ำหนึ่ง หมดยกที่4ครับเดี๋ยวตามมาต่อ3 นาทีที่เหลือครับ ยกที่ 5 ยกสุดท้ายครับปล่อยตัวยกสุดท้ายความได้เปรียบยังคงอยู่ที่มุมแดงครับ ขยับได้เปรียบ3ช่วงตัว มาดูครับว่า3นาทีที่เหลือครับ สะท้านฟ้าจะพลิกเกมพลิกสถานการณ์กลับมาได้หรือไม่ครับเอาแล้วครับ กลับมาล้มอยู่ด้านล่าง2ครั้งแล้วครับทางด้านเพชรน้ำหนึ่ง นี่ครับดูรวบใต้ปีครับโอ้โห บรรยากาศนี่เชียวเลยครับ2นาทีที่เหลือครับ ต่างฝ่ายต่างมั่นใจในผลงานนะครับ โอ้บรรยากาศนี่มีทั้งแดงและน้ำเงินครับโอ้โห เหลือเชื่อครับ ต่างฝ่ายต่างมั่นใจในผลงานแล้วครับเวลาอีก1 นาทีครึ่งครับ สวัสดีแฟนเพจมวยเด็ด789และแฟนๆทางช่อง YouTube ติ๊บตระกูลมวยครับ คู่รองของรายการกำลังจะจบลงครับแต่ว่าจะจบลงอยู่ที่มุมแดงหรือน้ำเงินครับเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้นี่ คู่ขี้สูสีเหลือเกินครับเบียดไปเบียดมาครับเวลาอีก1 นาทีครับ นี่ครับ10 วิสุดท้ายของยกที่5ครับ ต่างฝ่ายต่างมั่นใจครับ ตอนนี้บรรยากาศในเวทีสดๆอยู่ที่น้ำเงินครับได้เปรียบ3ช่วงตัว หมดยกสุดท้ายแล้วนี่เป็นภาพที่สวยงามของกีฬามวยไทยครับ เดี๋ยวเราดูใบคะแนนใบสุดท้ายครับ หันไปชูมือให้มุมแดงครับโอ้โห เพชรน้ำหนึ่งไฟเตอร์มวยไทยครับ ครบยก เป็นรองก็เอาชนะไปแบบสุดมันครับดูสะท้านฟ้าครับ สุดเซ็งครับโอ้โห